เราขึ้นไปดูกิ่วฝิ่นกันนะครับสำหรับอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ แต่เป็นของจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่ออนอยู่นะครับ อีกสองร้อยเมตรเราขึ้นไปดูกันเลย สูงชันนิดนึงนะครับ หายใจไม่ค่อยสะดวก ถ้าไม่ฟิตนะครับ เดินขึ้นไม่ไหวแน่นอน แค่สองร้อยเมตรเองครับ จุดนี้นะครับก็เป็นจุดเขตติดต่อระหว่างอำเภอแม่ออนทะลุไปเขตจังหวัดลำปางนะครับ ชื่อว่ากิ่วฝิ่นนะครับที่จุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่า วิวทิวทัศน์ตรงนี้เป็นไง แอดก็เหนื่อยนะครับ เดินขึ้นมา เราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ แอดก็หายใจหายคอ ยังไม่ทั่วท้องนะครับ นี่นะครับ สูงบนยอดดอยสูงกว่าดอยอื่นเลยนะครับ ดอยนี้ เราขึ้นมาจุดสูงสุดนะครับ ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมตรจาก ระดับน้ำทะเลนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ จากภูเขาสูงๆกลายเป็นภูเขาเตี้ยของเราเลย ในจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับ กิ่วฝิ่นนี่ครับออชแจ้ซ้อนนี่คืออะไรนะ
อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน
อ๋อ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ นี่นะครับภูเขาที่ว่าสูงนะครับ เราสูงกว่าภูเขาอื่นอีกนะครับ จุดกิ่วฝิ่นนี้นะครับ สวยงามมาก
ฝนตกแล้วตอนฝนตกจะดูวิวสวย มองไกล
ตอนเช้าน่าจะเป็นทะเลหมอกไหม น่าจะนะ
นี่เป็นควันครับผม
<laughs> หน้าหมอกเหมยหมอกเหมย